สวัสดีครับพี่น้องครับผม นี่เดี๋ยวหามาสระปลาครับผม สระปลาของชายไก่ครับผมพี่น้อง พี่หมานบอนัวแห้งแล้วครับเริ่มแห้งแล้วพี่น้องนี่ตั้งกล้องก็ได้ครับผม ว่าที่เอาหา หาปลาหมอไป เก็บเหงื่อ ใส่กบเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่มีเลยครับเนี่ยได้ โอ้โอ้ ครับผมโอ้ หักเละหมดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคุณครับแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วครับ มารอกันเบิ่ง นะครับ แห้งแล้วพี่น้อง ตั้งกล้องกันครับผม มีมุมกล้องเลยเนี่ยเดี๋ยวเช้าไปจับครับ ไปจักน้อยเบิ่งเด้อครับหมานหมาน ของไก่พี่น้องแห้งครับน้ำแห้งปลาคอ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้แห้งแล้วโอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยครับผมเนี่ย ติดตามเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง นะครับแห้งหมดแล้ว โอ้พี่น้องมาเจอแล้วครับผมนี่บักนึงแล้วครับ เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมือเดียวผมจะเอาได้หมดเอ้าเอ้ยตายแล้วบัดนี้ ตั้งกล้องไว้เมื่อกี้เขาลมบ่ล่ะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าได้แล้วครับผมหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนัวๆมือ นึกว่าสิบ่มีปลาคอครับ อ่า กี่จับเราบ้านในตั้งกล้องพี่น้องได้หลายตัวเติบแล้วครับ เล่นอยู่แถวเนี้ยได้ รีบก่อนพี่น้องเลย มัน ได้ ว่าที่เอาปลาหมอไป ใส่กบครับ อ่า เหลือฝั่งนู้นครับผมปล่อยมา เดี๋ยวผมจะได้จากโต นี่ปลาหมอตัวนึงพี่น้องโอ้ ใส่ เสียไปดักกบครับผม แต่ปลาคอตัวหนึ่งเราปลาดุกได้อยู่ครับได้ เมื่อกี้ไม่ได้จับให้พี่น้องเบิ้งมันจับยากครับ ครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งผลงานได้พี่น้องได้สิไปที่ให้เบิ้งว่ามันได้หลายบ่ นี่แหละครับผมเอานี่แหละ แห้งแล้ว เมื่อกี้ จับยากยากครับ ผมมีผู้มาให้ให้นะ ผม <laughs> ยอดเลย หลวงมึงหูอีเลย เรือมาอยู่หูนี่พี่น้อง หูอย่างวะ ลูกกบป่ะ ปลาไหลบ่ <laughs> ครับเบิ่งเบิ่งเอ้ยอีปูมีแต่อีปู บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาพี่น้องเอ้ย ครับหาอยู่หากิน แบบอีสานครับ ที่ผมได้ปลาดุกอยู่ตรงนี้ จับยากพี่น้อง กล้องเละเทะครับ ผมสิหาเบิ่งจักหน่อย เพื่อ ได้ปลาคออีกจักตัวพี่น้องเอ้ย มันหมุดปลาหญ้าครับ บรรเลงบรรเลง ได้เขาได้ ว่าสิเอาไปใส่เบ็ด อย่าไปใส่ เงียบครับปลาหมอ โอ้ หอยพี่น้องเลย หอยไปจีบ่ ต้องหาดีครับมันหมุดนี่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 ตัวนี้ นี่ปลาเข็งครับปลาเข็ง มันหมุดได้ปลาคอ ปลาคอปลาดุกมันหมุดพี่น้องมันมันมันอยู่ขี้ขี้โคลนนะครับ หาเบิ่งดีๆ โอ้ เหมือนละมั้งพี่น้องก็ได้ปลาดุกหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยว สิไปสรุปผลงานให้เบิ่ง ในกระท่อมครับผม ยำแรง อ่าพี่น้องเด้อครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งนี่สระคนเดียวโอ้ โคตรฮ้อนเลยพี่น้องบรรยากาศบ้านทุ่งครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานได้หลายตัวเติบอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเด้อ ครับผมไปติดตามเบิ่งผลงานนู้น โอ้ นู่นบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา น้องเอ้ยครับผมไป เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ครับครับผม <laughs> หัวเละตุ้มเปะเลย สรุปผลงานว่าที่ได้ทอแกง ทอแกงอยู่ครับพี่น้อง ปลาดุกกับปลาช่อนทอได้ ปนอยู่ครับผม สระ คลองใช้ไก่กับของไอ้เรามันแห้งครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยบรรยากาศบ้านทุ่งครับ อย่างเขาเดี๋ยวไปสรุปผลงานเบิ่งอยู่ในบ้าน ว่าที่ได้จากแต้มเด้อได้หลายพอพอทอปนอยู่มั้งพี่น้อง ครับผมปลา บรรยากาศบ่อปลาครับผม ปลากระของก็มีแต่มันบ่แซ่บคือ อยู่ในห้วยครับพี่น้องไปสรุปผลงานครับน้องสรุปผลงานครับผมโอ้ได้ปลาช่อนตัวนั้นแหละครับตัวใหญ่กว่าหมูปลาดุกน้อยทอดได้ปนหนึ่งสอง ได้ปลาดุกสี่โต ปลาช่อนสะสองครับพี่น้องเออโอเคอยู่ครับของเสกของน้ำน้อยๆนะไปสะมาเมื่อกี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ใส่เงียอีกเงียบอันเนี้ยปลาหมอนะครับพี่น้องครับผมนี่มากินปนน้ำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับ ท่านใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ